ครับวันนี้จะมาทำไก่หมุนนะครับ ดูนะครับ ไก่หมุน ทำกันแบบนี้เลยครับ นี่ก็เป็นไส้ไก่นะครับ แต่เราเอาต้นตะไคร้ต้นข่าอะไรสอดไส้ข้างใน แล้วจะเอาเป็นทำเป็นปิ้งนะครับ เราก็จะมาใช้ย่างกับเตาถ่านนะครับ ใช้ถ่านมันกลิ่นมันจะหอมนะครับ หอมมาก น้องแสตมป์ทานแดงหรือยังเนี่ย
แรงแล้วก็
พร้อมที่จะ หมุนไก่หรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอจับวางเลย
นะ
เดี๋ยวปิดหน้าถ่านก่อน ปิดหน้าถ่านข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อีกนิดหน่อย
ยกขึ้นเลย ตอนนี้ผู้ช่วยก็มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ขี้เกียจมัวแต่ดูโทรศัพท์
ยัง
ปิดพัดลมได้ น้องแสตมป์จะมาทำไก่หมุนนะครับ ทำนานยังเนี่ย ทำเป็นไหม
หมุน
เขาเรียกว่าไก่อะไรนะ
หมุน
ไก่หมุน มันหมุนยังไงอ่ะ หมุนเอง
หมุนเอง
ไม่มีเครื่อง
ไม่มีเครื่อง
ธรรมชาติใช่ไหม โอ้ นี่ไก่เหลืองๆนี่ทาขมิ้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
น้ำพริก ทำน้ำพริก แล้วไก่ตัวเมีย
ใส่ตรงนี้
สวยมากใช่ไหม คิดว่าอร่อยแค่ไหนเนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยมาก มันจะใช้เวลาสักประมาณสักกี่นาทีเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้นะ
ชั่วโมงหนึ่ง กินกว่าจะได้กินนะ
ใช่
โอ้ เครื่องหมุนไก่ ฮิตาสแตม เครื่องหมุนไก่ อัตโนมัติ
อัตโนมือ
อัตโนมือ ใช่ไหม อัตโนอะไรนะ
อัตโนมือ
ไก่หมุน สูตรหมุน สูตรหมุนน้องแสตมป์